สวัสดีครับ เราอยู่กันในวันที่ 20 นะครับผม ในวันที่ 19 เนี่ยผมกินดีมากเลยนะครับ เพราะว่าผมมีกำลังใจจากวันที่ 18 นะครับ น้ำหนักลดลงไปเหลือ 86.0 นะครับผม ไขมันก็ลดลงไปนิดนึงนะ แล้วก็เลยกินดีมา 1 วันวันที่ 18 เอ้ยที่ 19 นะครับ แล้วก็มาชั่งวันที่เช้าวันที่ 20 น้ำหนักก็เด้งกลับไปอยู่ที่ 86.7 นะครับ ซึ่งก็กลับไปที่เดิมได้ไงงงนะครับ แต่%fat นั้นลดลง แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่อาจจะขึ้นมา แล้วก็มีน้ำนิดหน่อยอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เนื่องจากตัวเลขมันโหดร้ายกับเราเหลือเกินนะครับ เพราะว่าผมคาดหวังไว้ว่าจะเห็นตัวเลขที่มันลดลง เพราะเมื่อวานกินดีมาก ก็เลยบ้าบ้าไปเลยนะครับ ไปกินบุฟเฟ่แทนดีกว่าสบายใจนะครับ กินบุฟเฟ่สุกี้บุฟเฟ่ตอนกลางวันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ cardio นิดหน่อยนะครับ ประมาณ 35 นาที แล้วก็มีเล่น weight หลังนะครับตอนเย็นก็กินหมูกรอบนะ จากวันตรุษจีนนะฮะยังไม่หมดอร่อยดีนะครับผม พรุ่งนี้ครบรอบ 3 อาทิตย์นะครับ วันที่ 21 ละ ก็มีเล่นบาสด้วยนะครับ มีน่าจะทำ cardio เองด้วยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นของวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าปกติเล่นบาสเสร็จก็มักจะชวนกันไปต่อนะครับผม คือเรียกว่าหลุดแล้วหลุดเลยฮะ ตอนนี้ยังหาทางกลับบ้านยังไม่เจอนะครับผม ไม่เป็นไรฮะ ลองดูต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ การลดความอ้วนของผมก็ครบ 1 เดือนแล้วนะครับ น้ำหนักผมก็สวิงไปสวิงมา ไปประมาณลดไปประมาณสัก 3 กิโลนะบางวันก็ 2 กิโลนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ผมได้จากการลดครั้งนี้ก็คือ จริงๆจะพูดว่าการลดก็ไม่ถูก มันเรียกว่าการสังเกตตัวเอง การสังเกตตัวเองว่าการใช้ชีวิตปกติธรรมดาที่ยังมีการออกไปกิน ออกไปเที่ยว มีสังคมเพื่อนฝูง ใช้ชีวิตปกตินะครับ มีการออกกำลังกาย กลางวันกินก๋วยเตี๋ยว กินข้าว ตามสั่ง มันมีผลกับรูปร่างเรายังไงบ้างนะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ไม่ได้มาสังเกตว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักหรือรูปร่างเรายังไงบ้างนะครับ ซึ่งพอตอนนี้ที่เรา เริ่มที่จะมาสังเกตตัวเองทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินไป โดยอัตโนมัติ พอเราต้องการเห็นตัวเลขที่มันลดลงนะครับแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองมากถึงขนาดที่จะแบบตัดทุกๆอย่างออกไปเลยซึ่งผมไม่สามารถทำได้ แน่นอน ตลอดไปนะครับผมเพราะว่า ผมต้องการที่มันง่ายที่สุดเพื่อที่ผมจะได้ทำได้ยาวๆนะครับสมมุติว่าเดือนนี้ผมทำไปเนี่ย ลดไป 2-3 โลนะครับเดือนต่อไปผมทำอีกลดไปอีก 2-3 โลเดือนต่อไปทำอีกลดอีก 2-3 โล ก็ ถือว่ามันก็คงผม ไม่ยากเกินไปนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้แบบนั้นเพราะว่าผมต้องการที่จะเมนเทนรักษาหุ่นตัวเองมากกว่าที่จะให้มัน ในระดับที่มันโอเคนะครับและสุขภาพแข็งแรงนะครับ โดยที่ควบคุมน้ำหนักไม่ให้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่า ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองนะครับสังเกตตัวเองลองอยากให้ทุกคนได้ ลองทำดูนะครับว่า1 เดือนเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ ยาวมากไม่ได้สั้นมากเนี่ยพอสังเกตได้เลยว่าพฤติกรรมของเราในทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างเรายังไงบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ มอนิเตอร์น้ำหนักตัวเองแล้วเนี่ยจะมี การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไปอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นระมัดระวังในเรื่องของการกินมากขึ้นเนี่ยผมระมัดระวังมากขึ้น ผมออกไปกินแต่ว่า ผมพยายามจัด balance ให้ได้ กินก็มีการเว้นไม่ได้กินทุกวันนะครับมีการกินน้อยบ้างกิน clean บ้างออกกำลังกายบ้าง cardio นะครับ weight training ก็ยังเล่นอยู่นะครับก็ มีความสุขดีครับไม่ได้รู้สึกว่ามันทรมานอะไรนะครับซึ่งผมก็ยังจะคงทำต่อไปในเดือนที่2ด้วยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมทำได้นะครับทำได้ยาวๆแล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับวันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะครับ ลองดูฮะ